ก็วันนี้รู้สึกดีใจเนาะ ที่เราได้ มีพี่ๆน้องๆสลาเราที่ได้มาร่วมการร่วมงาน ในวันนี้เนาะครับก็เป็นสิ่งที่ดี ของ ของสลาบ้านเรานะครับครับ
ขอน้อมไหว้สานะครับมาเจ้าปีนายน้องแคแก้วสหายของเงินคำนะครับ วันนี้นะครับเอาเอาเป็นวันจุมนุมของสลาล้านนานะครับนะในวาระงานนิทรรศการศิลปกรรม เชิดชูเกียรติ ศิลปินแห่งชาติคือพ่อครู สลาหลวงดิเรกสิทธิการนะครับซึ่งเปิ้นเป็นถือว่าโอกาสมาได้ง่ายๆนะครับนะซึ่งสลาล้านนาของเขาเนี่ยนะครับนะเต้าที่เขาจำความได้เนี่ยนะครับในอาณาจักรล้านนาแปดจังหวัดภาคเหนือของเขาเนี่ยที่ได้รับยกย่องให้เป็นศิลปินแห่งชาติเนี่ย ก็รู้สึกจะมีสามท่านนะครับนะท่านแรกนะครับนะใจขอ ก็คือ ป้าแสงดาบรรณสิทธิ์นะครับแห่งบ้านไร่ไผ่งามนะครับหนึ่ง พันพับ หนึ่งพันสีหมื่นสีอย่างนี้นะครับนะฮะที่อยู่จอมตองนะครับเป็นศิลปินแห่งชาติสาขา งานช่างฝีมือนะครับหรือว่าสลาท่านที่สองนะครับ ก็เป็นต้นตำรับนะครับหรือว่าเป็นเก้าสลา ในเรื่องของผ้าสิ้นตีนจกเมืองแป้นะครับก็คือแม่แม่ครูสลาปประนอมทาแปงนะครับแห่งอำเภอสองนะครับนะก็เป็นศิลปินแห่งชาติคนที่สองอันนี้เป็นคนที่สามก็คือ พ่อครูสลาหลวงดิเรกสิทธิการนะครับถือว่าศิลปินแห่งชาติเนี่ย บัดใจว่า บัดใจว่าของง่ายหาเขียมนะครับของเขียมหายากนะครับนะฮะฉะนั้น ถือว่าพ่อครูดิเรกในเป็นห้อมเป็นห้อย ฮือกับหมู่หมู่สลาล้านนาของเขาแปดจังหวัดภาคเหนือของเขาเนี่ยนะครับมาแล้ววันนี้ในงานเนี่ยเขาก็มีงานเชิดชูเกียรติงานศิลปกรรมสลาล้านนาของเขาเนี่ยเขาได้เจิญสลาล้านนาถึงแปดจังหวัดภาคเหนือนะครับมีทั้งหมดด้วยกันมีประมาณร้อยเก้าติน ร้อยเก้าชิ้นนะครับเริ่มจาก ประเภทงานแต่งแต้มหรืองานจิตรกรรมนะครับสีน้ำสีอะคริลิกนะครับ ภาพทิวทัศน์ภาพอย่างแล้วแต่ว่าความถนัดหรือว่าความเป็นอัตลักษณ์ของแต่ละสลาศิลปินเปิ้นอย่างที่สองคือสลาปั้นแปงนะครับก็คือเป็นการปั้นดินนะครับปั้นดินจะเป็นกวางก็ดีจะเป็นอย่างเป็นอย่างท่านพศประกรณ์พศ ตูนอย่างเงี้ยนะครับเปิ้นก็จะ เป็นเรื่องของการปั้นนะครับการปั้นเซรามิกนะครับ อย่างที่สามก็คือสลาแกะสลักขวักไม้นะครับก็คือพ่อครูสลาเพชรนะครับพ่อครูสลาสมพลที่เขาได้ไล่แหมหลายๆคนที่เกี่ยวกับแกะสลักขวักไม้นะครับ แล้วก็สลา ต้องดุลหรือว่าต้องดุลขัวงาม ก็คือส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นลูกศิษย์ลูกหาของพ่อครูสลาหลวงก็คือพ่อครูสลาดิเรกแล้วก็ลูกศิษย์ลูกหาเปิ้ลนะครับได้นำเอามาแสดงกันเป็นลักษณะการ ต้องดุลบนโลหะโลนอลูมิเนียมโลนอย่างนี้นะครับเป็นงานศิลปะและก็งานสลาที่เราเอามาแสดงประเภทสุดท้ายก็คือแต่งเป็นงานแต่งย่องครัวงามนะครับบ่ว่าจะเป็นการตัดต้องดูผ้ากาการประดับมีดดาบกาอย่างนี้นะครับก็เป็นภูมิปัญญาหรือว่า wisdom นะครับของงานภูมิปัญญาของสลาล้านนาของเรานะครับงานที่เรามาจัดแสดงจะจัดแสดงที่นี่ประมาณสามเดือนนะครับก็ขอเชิญนักท่องเที่ยวแล้วก็สลาที่มาในงานและผู้ที่สนใจแค่ทั่วไปก็สามารถมาพอได้วันธรรมดาเนี่ยจะเปิดตั้งแต่เก้าโมงจนถึงหนึ่งทุ่มนะครับแล้วเสร็จเรียบร้อยแล้วเขาก็จะมี เปิดห้องว่าเวิร์กช็อปพ่อครู ลูกศิษย์ของพ่อครูเปิ้ลก็จะนั่งต้องครัวเงินทำงานศิลปะไปแต่โต๊ะเป็นแสดงวิถีชีวิต คือมันสมศักดิ์ศรีความเป็นว่าเปิดบ้านศิลปิน หรือว่าสลาล้านนาเนี่ยนะครับนะฮะก็ขอเชิญชวนตัวเองนะครับแล้วก็ ใน ในฐานะที่ผมเป็นตัวแทนนะครับนะฮะชมรมสลาส่งเสริมสลาล้านนาก็ขอน้อมขอบคุณ สลาหลวงสลาเก้าสลานอแก้วตังปายนะครับที่ได้เอางานมาแสดงในครั้งนี้นะครับแล้วก็ขอขอบคุณสื่อมวลชนนะครับที่ช่วยเผยแพร่ให้ ได้รู้จักงานสลาล้านนาเฮาอยู่ในวงกว้างนะครับนะขอไหว้สานบน้อมยินดีจัดนักนะครับ
กราบนมัสการพระคุณเจ้าที่เคารพและสวัสดีท่าน ผู้มีเกียรติทุกคนค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงขวัญฤทัย ศศิธรมณี เป็นหลานคนหนึ่ง ของคุณตาดิเรก สิทธิการ ญาติพี่น้องและลูกหลานทุกคนรู้สึกภูมิใจและดีใจมาก ที่คุณตาดิเรก สิทธิการได้รับเกียรติรับรางวัลศิลปินแห่งชาติประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ
ที่เป็นละอ่อนเยาวชนนะฮักนะจังเนาะใส่ชุดฟ้อนเนี่ย เปิดงานในวันนี้นะครับ อันนี้จะเป็นการแสดงของนักดนตรีร่วมสมัยที่ใช้วิธีการหลากหลายมาร่วมด้วยกันนะครับ เพราะว่าจะเป็นกีตาร์
ดนตรีจิตวิญญาณร่วมสมัยครับ
อันนี้คืออาจารย์บุญรัตน์ นักกีตาร์อาจารย์เอ และนี่คือกองสะบัดชัยตัวกันแล้วก็มีปี เป็นห้องว่าอย่างนะ เดี๋ยวพ่อเอาคนเดียวแต่เนอะ นั่น ปีน้ำเต้าที่หันไกลๆนั่นคือปีน้ำเต้านะครับ
โอ้ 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 ผีบ้าบอกอยู่ไหน ปูตัวเฮ้ย ผีบ้าบอกอยู่ไหน ส่งพระครูมันมา ส่งพระครูมันมา พ่อครูดิเรกสิทธิการอยู่ไหน พ่อครูดิเรกสิทธิการอยู่ไหน บอกได้อยู่นี่ อยู่ไหน พ่อครูดิเรกอยู่ไหน อยู่นี่ พ่อครูดิเรกอยู่ไหน อยู่นี่ เป็นศิลปินแห่งชาติประเทศไหน ประเทศเชียงใหม่ อ๋อประเทศเชียงใหม่
ปรบมือครับเจมี่ครับ <laughs>
จบไปแล้วนะครับ การแสดงชุด
โอเค
จิตวิญญาณของอาจารย์คณะอาจารย์บุญรัตน์ ณ วิชัยครับ
สุดท้ายนี้ กระผมขอขอบพระคุณ ทุกคนทุกฝ่าย ที่ให้การสนับสนุน กับ รางวัลศิลปินแห่งชาติครั้งนี้ ขอขอบคุณทีมงาน ศูนย์การเรียนรู้ร่วมศิลป์ที่อยู่เบื้องหลังความสำเร็จ และขอบคุณชมรมส่งเสริมสลาล้านนา โดยผู้ช่วยศาสตราจารย์บุญรัตน์ ณ วิชัย และขอขอบคุณ คุณโอเทพรัตน์สงเคราะห์ผู้จัดการบริษัทโอเทพรัตน์ ขอบคุณ กัลยาณมิตรมิตรแก้วสหายคำ ญาติพ่อแม่พี่น้องที่เป็นกำลังใจมาโดยตลอด ผมก็ขอขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งครับ
ภูมิชนล้านนาประเสริฐบูรณ์ หนึ่งตอกดอกนูน รอยสลวย ร้อยตอกรัชตะ ระรวย ดอกสวยส่งสูงสคราน รุ่งเรืองเฟื่องฟูวิเศษ สลาดิเรกอเนกคุณคู่สยาม กูสืบก้องค่าก่อนาม กลสาร หัดปัญญาสากล คืนเลื่อนวัดผ่านวันพ้น เคลื่อนตนลบลัก เลือนตัณหา ล้านตอกตระการก้อง คู่เวลา คงสัญญา คนสง่า สลางาม ขอบคุณท่านครับ
เราแอบทำกันหลังบ้านแต่ว่าไม่กล้าทำกรอบครับเพราะเชื่อว่าไม่มีกรอบภาพใดที่มันจะสวยกว่าฝีมือสลาเองก็อาจจะเป็นภาพที่ไม่มีกรอบนะครับก็ขอมอบให้สลาครับไปกดกรอบ
ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง
อ่าเปิดเรียบร้อย
สลาล้านนามรดกโลก
เนี่ยปลดแล้วครับ <laughs> ไปต่อ อันนี้เข้าสู่พิธีเปิดไปเรียบร้อยนะครับพ่อครูอดิเรกสิทธิการก็นำรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่และท่านรองนายกเทศมนตรีเข้าชม ผลงาน ศิลป์ศิลป์ศิลป์ผลงานต่างๆที่พ่อครูได้สร้างสรรค์ไว้นะครับวันนี้นะ นี่ในนี้ก็จะมีฝีมือของพ่อครูต่างๆโชว์อยู่จัดแสดงเป็นเวลาสามเดือนด้วยกัน อันนี้อาจารย์ประกรณ์ผมจ้าครับครับท่านรองผู้ว่านะครับนี่ชวนชมผลงานของ อาจารย์ประกรณ์นะครับ กับรองผู้ว่า
สสประกรณ์วิไรครับ
อันนี้เป็นอย่างครับอาจารย์ครับ
อ่า
<laughs>
เป็นงานเซรามิกครับ ใช้ดินใช้ดินเหมือนปูนพัฒนางานให้ชุมชนเปิ้ลให้เปิ้ลเป็นงานที่สุด อ๋อมันเป็นเอ่อสัตว์มงคลที่เป็นเอ่อสี่หูห้าตาที่เป็นพระอินทร์แถลงหรืออินทร์แปลงครับ เป็นสัตว์มงคล
อธิบายผมได้ก็นี่
งานมันจะเป็นนามธรรมครับ เป็นแอบสแตรก ก็คือ
ครับ
เก็บเอาความรู้สึกหรือว่าบรรยากาศในบ้านเนี่ยมันเป็นเก๊าไม้เป็นดอกไม้ที่ว่ามันกำลังจะเบ่งบานเนี่ยครับ
อ๋อ เป็นดอกไม้เบ่งบาน
มันเป็นเรื่อง
ครับ
ครับ สื่อเป็นเรื่องธรรมะกับธรรมชาติ เขาก็ปฏิบัติธรรมตัวเนาะ
ครับ
ครับ
เนี่ยสื่อถึงจิต จิตเขาที่ว่า ใกล้จะบรรลุธรรมเนี่ยเหมือนดอกบัวที่กำลังจะบานนะครับ
ครับ ช่วยแนะนำหอศิลป์ที่แพร่ด้วยครับ
ครับของผมก็จะเป็นคำแสนแกลเลอรี่
เออ
อยู่อำเภอหนองหมวกไข่จังหวัดแพร่ครับ
เออ
แป้
ครับ
เปิดทุกวันก่อนครับ
ครับกับเปิดทุกวันครับ
คือตัวอำเภอเมืองแป้เนี่ย
อยู่อยู่
อยู่อำเภอหนองหมวกไข่
หนองม่วงไข่
อ๋อหนองมัวไข่
เออ
ครับ
ถ้าถ้ามีโอกาสก็ไปแวะไปแอวได้
มีโอกาสไปเยี่ยมชมได้ครับ
ไปเยี่ยมชมที่หอศิลป์เป็นได้
อ๋อ อันนี้เป็นงานไอ้ จิตรกรรมนะครับบนผ้าใบนะครับใช้สีอะคริลิกนะครับ
ครับ
อันนี้เกี่ยวเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับขนทรายเข้าวัดอืมตอนนี้ตอนนี้ก็ใกล้ปีใหม่แล้วเนาะ
คนซ้ายเข้าวัด ใกล้ปีใหม่ละ
อ่า ขนทรายเข้าเป็นเป็นเป็นงานเก่าๆแล้วครับ
เปิงเปิงขนาด
เอามาร่วมกับพ่อครูอดิเรก
อ๋อ ครับ
ครับ ในงานไอ้ศิลปินแห่งชาติเนาะของ
วันนี้ดีอกดีใจเนอะ
บ้านเฮาเนาะ ครับผมโอ้ได้ปะกันครั้ง
อืมคือถ้าแบบมาตักผมตะกี้ผมก็โมโนแบบ
โอ้กะ
แล้วก็นมขึ้นเนาะนมขึ้นเนาะ
<laughs> หนุ่มกะ
โอ้เขาแล้วมันใส่ มันใส่
ฮะมันมันชุดมันทางการเนาะเขาแล้วเนาะ
ครับมันนั่นทางการเนาะแต่วันนี้วัยรุ่นขึ้นจะนักเลย
อันอันนี้มามาร่วมงานกับเพื่อนครับก็หลายศิลปินอยู่ครับของล้านนาก็เกือบเก้าสิบ
ครับ อันนี้นะศิลปินในล้านนาหมดเลยเนาะ
ครับครับ ครับครับครับผมมัน
ใส่สามดีกว่า
งามหนักหนา เวียงฟ้า